อ๋อว่าแต่กับกูไอ้เป๊ะเจ็บโย แกงก็แล้วนะปีกราก้าแกงก็แล้วเออ กับแม่ผู้บังเกิดกลวยเออกราวนี่ ว่าแล้วนะ ไอ้ไรอะวะ
ผมจะไปทำงานอยู่บ้านเราไม่ไหวแล้ว
เออไปกับไปกันต้องกูกับแม่กับเบิดซัดที่ตายโหงแล้ว เบิดซัด เจอตัวอ๋อเจอตัววัน ไอ้เวียดนามที่ตายโหงแล้ว แต่คืนว่าคนไปอ่านบวช กูรับมาเจอนักก็เงี้ยในอ่านก็มีเจ้านักกูเจอนักแต่ไม่บอกมู่ กูว่าลืมไปว่าในอ่านก็ยกแกงมู่มา อยากพิษแก่ใต้ปน
แม่ทำงานทุกอย่างแม่เหน็ดเหนื่อยมามาก ลูกอยากให้แม่พักผ่อนอยากให้แม่อยู่กับลูกนานๆเป็นร่มโพร่มไทร ลูกได้รับความสำเร็จจะมาหนุนตักแม่จะมากราบแม่
แม่เอ้ยลูกเอ้ยไปน้อยอะกูมาตายหายกูไม่ เออกูไม่ตายกลางเปรตกู เออกลางในกระเป๋ากูมานอนพี่อยู่มันจะเบิร์นไม่ตายตายกับกูยกขึ้นแหลนได้บอกก็จุดไว้
ให้แหลนไปน้อย
เขาปิดตูกับกูแตกขึ้นต่างป่วยเป็นนู้นเนี่ย ผมมากกลัวไหมลูก แต่ว่าเป้าแม่อย่าเป้าเบนลูกนะเป้าจึงคนนะ
ทำไมอะแม่
ปวดได้ยกขึ้นแหลนนะกู เสี้ยวแต่ปีนั้นบอกปิดตู้แล้วจะตีไปน้อยข้างปรีไป กูทำงานมาแม่แต่ลูกเออไม่แจว่าบาโยแม่ไม่แจขี้ครานแต่ยังจนปล่อยเลยแต่เราไม่มีวาสนาบุญเรามันน้อยลูกเออแม่ทำมาทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มห้อยจ้อยหมดแดงแยงรังต่อจ้อแม่กาห้าหูบองกรองหูเอาเมาน้องปลาควรอย่าล้มชอบแม่งูตู้โจกหลังแม่เพื่อชอบว่าน่ะห้าหูบองกรองหูเอาแม่มาลูกปลาควรอย่าล้มเออเออเออ
แม่แม่แม่ พี่นุ้ยแม่ผมเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอบต
ไปช่วยแม่หน่อยดิพี่ ไปช่วยหน่อยไปดูกันหน่อยสิ
ช่วยทำเปรได้ตายโอ้ง แค่อย่างฮอโลไม่ถึก เคยว่าได้ฮอโลหนูปุกแค่ไม่จบ ที่ตายหลายอย่างเต้นปี จอบนักนะพอประบูเวทกลอกหลายเต้นดื้อมันนี่ลุด รำได้เป็นคืนคืนวันก้อนไปรำในโจลบมากวนปลอมชุน ว่าไปไหนแล้วยายกวนปลอมสู้สาวอ่ะ เต็มสอบเฝ้า หลอมเมาเหรอ หัวเปรี้ยร้อยซ้ำซ้ำไอ้ร้อยซ้ำซ้ำจำมั่มเนี่ย คนไม้ควันกับจำจำรับมากูตั้งกี่จ้องกี่เจ๊กลางคืนมาตึงยัก ซื้อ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  ใช่เลยนั่นบอกควันมาไหมล่ะ ควันปลอมจุนเตะเตะละบุงเออให้ได้กลับมาได้ได้ไปรุนป่ารับไม้ มันปกตินอนยังมาติดเกลือมันไป
เด็กเหยียบเออล้างเงินเจ็ดน้ำ เหนื่อยใจนะครับคนแก่ๆนี่เออ ชอบนักหน้ากับรำวงอันเต้นแก่ไตไอ้ตาแดง แค่นุกคนแก่ๆบ้านเราจะรับกูไปเล่นนั่งก็ไอ้รำวง รำวงไหนนั่งรำวงจะไม่รับรำวง มารับนั่งตามร้อย ยังหนังเป้คนบ้าๆเลยจะเหนื่อย
กูไม่เคยทำไอ้อุบาทเลยจ้าอ้วยตายโอ้ยควายควายเรื่องของมึง กูด่าเลยตายโอ้หลานเนี่ยเลยนะ แม่เอ้ยมาเจ้าแรกพี่กูไม่เคยมั่วไม่เคยล่ำกับเขา อย่ามาอุบาทกับกู
สายันละตะวันใจตรงควันเลี่ยมต้องละมาร้องรำแคนจากที่ละหากินละไกลแดน จากที่
กูไม่เคยล่ำกับเขา
ร้อยกูไม่อดรำนะเปลือเปลือเปลือ แม่ครับ ทำไมแม่ชอบรำวงแม่แม่ลุกขึ้นก่อนได้ไหม แม่แก่แล้วนะแม่
กูโตแล้วลูกเออไอ้แม่นุกตะกุยตายเหลาเดี๋ยวนี้
แม่แก่มากแล้ว ผมกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรอันตราย มันลำบากกับแม่ ยิ่งตอนนี้แม่ก็ขี้เป็นลมอยู่ด้วยตอนใจเราก็เป็นลม ขี้เป็นก้อนอยู่
เปื่อนแน่
ยังบ้าเปื่อ แม่ชอบเลยแม่กับรำวง
อ๋อกูรำแต่เจ้าเจ้าโต กูปอกับมึงได้กับกูได้กับตีลูกลำวงปอมึงงั้น ปอมึงงั้นเป็นนักดนตรีและตีจ้า กูว่าหนังรำ
ตึงตีจ้าบคือนั้นมองจ้าบรุ่น
แต่กว่านึงเลย อย่างเลือกว่าเดียวจ้าปอมึงงั้นไม่ตีกบกับก้อยมากบกับจ้ากู อ่าเป็นเป็นเรื่องกันเลย พอตั้งดีตายพอกบก็เร็ว จับจับเจวายเจวายปักให้ลุงลึกมาอย่ามาดึกดึกกันลุงอ่ะดึกเจวายปักให้ลุงลึกตึกตึกเจวาย